ไม่มีใครได้ยินเสียงหัวใจของเธอแตกสลาย มันไม่ได้ดังไม่ได้โครมครามไม่ได้มีน้ำตาไหลฟูมฟายเหตุการณ์เกิดขึ้นเงียบๆในห้องเช่าแคบๆที่ยังมีกลิ่นกาแฟสำเร็จรูปและความฝันเก่าๆลอยค้างอยู่ เขายืนตัวตรงในเสื้อเชิ้ตตัวใหม่มือถืออยู่ในมือดวงตาเป็นประกายเหมือนคนที่กำลังจะได้ชีวิตใหม่ข้อความบนหน้าจอสั้นๆแต่ทรงพลังสอบติดข้าราชการระดับสูง เธอเป็นคนยิ้มก่อน ยินดีด้วยนะเธอพูดเสียงนิ่งจนแม้แต่ตัวเองยังแทบไม่เชื่อ แล้วเขาก็หัวเราะ ไม่ใช่เสียงหัวเราะอ่อนโยนของผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วยแต่เป็นเสียงสั้นแข็งเย็นเหมือนอะไรบางอย่างถูกหักครึ่งเขามองไปรอบห้องก่อนจะหันกลับมามองเธอด้วยสายตาแปลกไป เธอก็รู้ใช่ไหมเขาพูดช้าๆคนอย่างฉันต่อไปคงอยู่กับมีแบบเธอไม่ได้แล้ว คำว่ามีแบบเธอหนักอึ้งอยู่กลางอากาศ เขาพูดถึงสังคมใหม่หน้าที่ใหม่เกียรติยศภาพลักษณ์เขาบอกว่าเธอไม่เหมาะไม่คู่ควรไม่สามารถยืนข้างผู้ชายที่มีตำแหน่งได้ทุกคำพูดสุภาพมีเหตุผลและคมเหมือนมีด งั้นอยากหย่าใช่ไหมเธอถาม เขาพยักหน้าโล่งใจ เธอเข้าใจใช่ไหมฉันทำเพื่อตัวเอง เพื่ออนาคต เธอเข้าใจ คืนนั้นเธอเซ็นใบหย่าโดยไม่ร้องไห้แม้แม่เขาจะพูดเหยียดว่าอย่างน้อยก็รู้จักที่ต่ำที่สูงของตัวเองเธอก็ยังยกมือไหว้และขอบคุณ ไม่มีใครถามว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าใต้ความเงียบงันนั้นเธอซ่อนชื่อที่ไม่เคยใช้ตัวตนที่ไม่เคยพูดถึงและอำนาจที่เธอเลือกจะทิ้งไว้เพราะความรัก ขณะเขาลากกระเป๋าเดินออกไปด้วยความมั่นใจเธอกระซิบกับห้องว่างเปล่าเบาๆเราจะได้เจอกันอีก แต่ไม่ใช่ในฐานะเมีย